สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ หญิงอุ๋ย Channel นะคะ จะพาเด็กเที่ยว ชื่อตอนเด็กเที่ยวตอน EP แรกนะคะ เราจะพาเด็กนะคะไปเที่ยวอยุธยากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยุธยานั้นนะคะ มีอะไรให้เที่ยวบ้างนะคะ แล้วตอนนี้ ดูสภาพเด็กเที่ยวของเราสิคะ เป็นไงคะคุณย่า หลับไปแล้วนะคะ โอเค แล้ววันนี้เราก็จะนำทางด้วย จอ Android ที่เราเพิ่งติดมานะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่อยุธยาค่ะ ดูสิว่าที่อยุธยาตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง แล้ว เราเพิ่งจะออกจากบ้าน เพราะว่าเราเพิ่งจะว่าง
อีก 600 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางยกระดับอุตราภิมุข
จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
It and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
ถึงแล้วค่ะ อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน ชุบ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ วัดพนางเชิงนะคะ นี่ เนมี วัดพนางเชิงนะคะ ดูหน้านะคะ เพิ่งตื่นด้วย นะคะ สนุกไหมคะ กดปิดนะคะ เด็กจะชอบกดปุ่มปิดมาก คนเงียบมาก เงียบมาก มีรถของเราแค่คันเดียวนะคะ คนไม่มีเลยนะคะ อันนี้เราก็ระวังตัวกันอยู่นะ ก็ให้เด็กใส่หมวกด้วย เรายังไม่ได้เข้าไปในตัววัดนะคะ เราเดินรอบๆกันก่อน ทำไมลูก ประหลาดใช่ไหมคะ และนี่ก็เคย เป็นสถานที่วัดนะคะ ที่เคยคึกคื้น เราไม่ได้ลง เนาะ เพราะว่าเรากลัวโควิดนะคะ เราพาเด็กมานะคะ
ที่ตลาด
ที่จอดรถกว้าง เมื่อก่อนจำได้มาเมื่อปีที่แล้วเต็ม ร้านค้าแบบน่าสงสารมาก ไม่มีคนมาเที่ยวอ่ะ เนี่ยนะคะ คราวที่แล้วจำได้มาแย่งที่จอดรถกันนะคะ โอเค ไปต่อที่ต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่อีกวัดหนึ่งแล้วนะคะ เราจะพาลูกมาดู อันซีน เศียรพระในต้นไม้กันนะคะ วัดนี้ชื่อว่าวัดอะไรคะ
มหาธาตุ
มหาธาตุ
วรวิหาร
ใช่เหรอ
I guess.
ดู โอเค เงียบมากจำได้อุ๋ยมาคราวที่แล้วนะคะไม่มีที่จอดรถพอไม่มีต่างชาติปุ๊บเนาะ ที่จอดรถเหลือเต็มเลย
เออใช่ตรงนี้ไม่น่ามีที่จอดอ่ะเอาจริง
ไม่มีคราวที่แล้วอุ๋ยมาไม่มี
ล้นเลยอะ คนน่าจะมาจอดใกล้มันใกล้ไง
ใช่เขาก็เอาแบบฝรั่งมาเอาแบบคนที่มาแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยจะได้จอด
เออ
โอเค
นี่นะฮะในกล้องเราใช้กล้อง360
ได้ นี่นะคะเราก็นำเด็ก ใส่ ในห้องที่ปิดตาย เดี๋ยวรอพ้นคนไปก่อนก็ได้คุณแม่เดี๋ยวค่อยเปิดให้เขา นี่นะคะคือบรรยากาศ ของวัดที่เคยคึกคืนไปด้วยนักท่องเที่ยวนะ อันนี้ก็เงียบมาก ร้านรวงนะคะที่เคยเปิด เงียบมากเลยค่ะ พักเติมพลัง พักเติมพลังงาน
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
นี่คือสภาพของเด็กที่เดินนะคะดูเหงื่อ นี่เป่าแอร์ไปหน่อย
เลย
ใช่มาอยุธยานะจะเดินที่วัดนะคะต้องมาเย็นๆหน่อยตอนนี้ร้อนมากดูเหงื่อเด็กนะคะ
ฮะ ได้เข้าพอดี
ปีกี่โมง
4 โมง
เอ้าปี4 โมงเหรอ
แล้ววันนักขัตฤกษ์6 โมง
อ๋อ มีหน้าเห็นเขาถอดแมสแล้ว โอเคไปต่อกันเลยค่ะ
จุดที่แบบ คนนัดกันนะเหมือนอนุสาวรีย์ชัย
อนุสาวรีย์ชัย
ใช่ไหม กรุงเทพเขาเรียกอนุสาวรีย์ชัยหรือ
ออกจาก
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped.
เนื่องจากโควิดนะคะเราไม่กล้านั่งกินที่ร้านนะคะ เราเลยซื้อกุ้งมากินในรถ นี่คือกุ้งแม่น้ำ น่ากินมาก เจ้านายดิฉันหลับไปแล้วค่ะ ได้เวลากินข้าวเย็นกันแล้ว